ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จิมนะคะ มีใครมีปัญหาแบบจิมบ้างไหมทุกคน คือเป็นคนที่ชอบใส่ยีนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่หายีนใส่ยากมาก คือจิ๊บอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีสะโพกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหายีนที่ทั้งใส่สบายและดูสวยนะคะ มันยากมาก วันนี้นะคะจิ๊บก็ได้รวบรวมกางเกงยีนนะคะ ที่จิ๊บใช้และชอบมากมาแนะนำให้กับเพื่อนๆค่ะ มีทั้งแบบแบรนด์ออนไลน์นะคะ แล้วก็แบรนด์ที่หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go เรามาเริ่มจากฝั่งออนไลน์กันก่อนนะคะ แบรนด์จีนส์ที่จิ๊บชอบมาก riley apparels ค่ะ จีนของ Riley's นะคะ ผ้าเขาจะดีมากทุกคน คือผ้าเขาอ่ะจะไม่นิ่มเกินไป ในขณะเดียวกันนะคะ มันจะไม่แข็งเกินไป ตัวที่จิ๊บชอบมากอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นสีแนวจีนส์ที่ออกคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนึงทุกคน รุ่นนี้สีนี้นะคะที่จิ๊บชอบมากอ่ะ คือมันไม่ติดฟ้าเกินไป หลาย ๆ ครั้งนะคะ เวลาที่เราแบบพยายามจะ mix and match เสื้อผ้ากับจีนส์อะแล้วพอจีนมันติดฟ้าเกินไปอ่ะ มันทำให้ดูโดด ๆ ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยนะคะ มันจะมีความแบบหม่นๆ มีความตุ่นๆนะคะ จิ๊บเลยรู้สึกว่าเขาอะเข้าได้ดีกับ tops นะคะ หลายสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสี basic หรือว่าสีที่มันแบบมีความฉูดฉาดขึ้นมาหน่อย ความยาวของเขาอะสำหรับจิ๊บนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะจะรู้สึกว่าสีเนี้ยมันมีความคลาสสิกนะคะ มันมีความเข้าได้กับทุกลุคใครที่กำลังมองหาจีนส์ที่แบบเป็น everyday นะ ใส่อะไรก็สวยนะคะ จิ๊บแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เราอยู่ที่แบรนด์เดิมกันนะคะ แต่ว่านี้จะเป็นจีนสีขาวทุกคน เอาจริงๆป้ายากกว่าหาจีนสีธรรมดานะคะ คือหายีนสีขาวที่มันถูกต้อง เพื่อนๆเคยมีปัญหาป่ะว่าเวลาซื้อจีนสีขาวนะคะ แล้วแบบพอผ้ามันบางไปพวกกระเป๋าอ่ะมันจะชอบแบบดูแบบเหมือนสองชั้นอ่ะแบบทะลุออกมาข้างหน้านะคะ เป็นอะไรที่จิ๊บหามานานมากว่าเฮ้ยมันจะมีจีนสีขาวตัวไหนที่พอใส่แล้วอ่ะมันดูแบบผ้ามันกลืนเป็นสีเดียวกันนะคะ มันไม่ได้ดูแบบกระเป๋าโดดเด่นขึ้นมามาก เพื่อนๆเข้าใจที่จิ๊บหมายถึงใช่ปะจีนสีขาวที่ถูกต้องเป็นจีนสีขาวที่จิ๊บรู้สึกว่าลุคมันแบบ mix and match กับอะไรก็ได้นะคะที่ยังมีความแบบนุ่มเห็นปะทุกคน มันจะไม่ได้หนาเกินไปนะคะ ใส่อากาศบ้านเรานะ มันจะไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะคะ ตัวต่อมานะคะ เราจะขอย้ายมาที่แบรนด์ Merge กันบ้างค่ะทุกคน แบรนด์ที่จิ๊บได้ยินชื่อมานานมาก แต่ว่าก็ไม่เคยทดลองนะคะ คือเขามีหลายรุ่นมากนะคะ จนในที่สุดจิ๊บก็ต้องแบบไปลองที่ร้านของเขานะคะจิ๊บแนะนำนะว่าใครที่อยากซื้อยีนของ Merge นะคะ ลองไปดูที่ร้านเขาก่อน ถ้าแบบสามารถเป็นไปได้นะ บางสีที่จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะสวยอะเวลาดูแค่รูปเฉยๆอะพอไปลองจริงๆนะคะ มันดันสวย ซึ่งทั้งสองตัวที่จิ๊บซื้อมาเป็นสียีนที่จิ๊บรู้สึกว่ามีความเก๋นะคะ แบรนด์อื่นเขาไม่ค่อยทำกัน ตัวแรกจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสีดำๆใช่ไหมคะ แต่ว่าด้านข้างของเขาอะมันจะเป็นสีขาวๆจิ๊บแบบเฮ้ยใช่หรอ เราไม่เคยแบบคิดจะมียีนสีแบบแปลกๆนะคะ เพราะว่าปกติจิ๊บก็ไม่ได้แต่งตัววือหวาอะไรมาก กลับมาจิ๊บต้องแบบกดซื้อเจ้าตัวนี้ไปเลยนะคะ คือสีเขาสวยมากๆ ถ้าเทียบกับของ Riley นะคะจิ๊บรู้สึกว่าของ Riley อ่ะมันจะมีความแบบผ้านุ่มกว่านะคะ ของ Merch ผ้าจะมีความแบบแข็งกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบหนาเตอะไม่ได้แข็งจนไม่สบายตัวนะ อยู่แล้วแต่ความชอบเลยทุกคน ใครชอบแบบยีนแบบนุ่มๆนะคะ flexible หน่อยนึงอ่ะ ก็จะแนะนำไปที่ Riley's นะคะ ผ้าเขาอาจจะไม่ได้นุ่มมือเหมือนของ Riley's นะคะ แต่ว่าพอใส่แล้วอ่ะก็ยังสบายเหมือนกันทุกคน แล้วจะว่าส่วนหนึ่งมันอยู่แล้วแต่สีด้วยค่ะ เพราะว่าพวกกระบวนการย้อมอะไรพวกนี้มันก็น่าจะมีแบบผลกระทบนะคะ กับเนื้อผ้าของยีนส์ต่างๆ แต่อย่างหนึ่งของ Merch ที่จิ๊บชอบมากและจิ๊บรู้สึกว่าแบรนด์อื่นยังทำได้ไม่เหมือนเขานะคะ คือความยาวของเขาค่ะทุกคน ขายีนส์ของเขาอ่ะมันถูกโฉลกจิ๊บมาก คือจิ๊บอาจจะเป็นคนที่ช่วง ตัวนะคะ จะค่อนข้างมีความสั้น แต่ว่าช่วงขาจะค่อนข้างมีความยาว แบรนด์ออนไลน์ส่วนใหญ่จะทำความยาวประมาณแบบ 41 42 อะไรพวกเนี้ยจิ๊บรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ความยาวแบบที่มันพอใจสำหรับจิ๊บอะทุกคน แบรนด์ merge จะเป็นหนึ่งในแบรนด์นะคะที่ขึ้นชื่อว่าแบบเขาทำยีนส์ได้ขายาวจริง ๆ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบไม่ได้แบบมองหายีนส์ที่ขายาวมากอะโอเค อาจจะต้องไปตัดขานะ แต่ใครที่กำลังมองหายีนส์นะคะที่มีความขายาวสะใจ ขายาวแบบเวลาใส่กับพวกแบบรองเท้าส้นเตี้ยแล้วมันยังแบบคลุมไปถึงเท้าอ่ะเพื่อนๆเข้าใจลุคประมาณนั้นปะโดยเฉพาะคนที่เอวเล็กแต่ว่ามีสะโพกนะคะแบรนด์ merge เนี่ยคือจะแบบทรงเข้าตัวมากๆนะทุกคน อีกสีหนึ่งที่มีของแบรนด์ merge นะคะคือสี ombre ค่ะทุกคน และสีนี้นะเป็นสีที่ถ้าจิ๊บไม่ได้ไปลองที่ร้านนะคะจิ๊บไม่ได้แบบชายตามองมันเลยอะจริง ๆ คือเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติว่าสีมันเป็นแบบเนี่ยมันเข้มๆข้างล่างมันจะทำให้ขาดูตัดๆดูตันๆหรือเปล่ามั่วขึ้นมาเองมโนขึ้นมาเองนะคะ เป็นยีนที่ไล่สีสวยมากแล้วสีด้านล่างของเขาค่ะ มันจะเข้มแบบเรียกไงอะคือมันจะทำให้ขาดูยาวทุกคน แทนที่ว่ามันจะทำให้ขาเราดูตันนะคะ มันกลับทำให้ดูแบบเนี่ยขาของเรานะ ยาวแบบยาวไม่มีที่สิ้นสุด ใครที่กำลังมองหาแบรนด์ยีนนะคะ ที่แบบขายาวสะใจนะคะ จิ๊บแนะนำไปที่แบรนด์ Merch เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะหมดกลุ่มกับพวกยีนออนไลน์ที่จิ๊บแนะนำนะคะ แน่นอนว่าด้วยความที่เราเป็นนักสะสมยีนนะคะ บ้ายีนเนี่ยเราก็มีพวกยีนที่ซื้อจากออนไลน์เยอะกว่านี้แบบมากๆนะทุกคน แต่ว่าเจ้าสีตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่จิ๊บคัดมาแล้วว่าเฮ้ยมันถูกใจมันตอบโจทย์จริงๆ หลาย ๆ ตัวที่ซื้อมามันจะแบบมีความ fail fail หน่อยนึงนะจิ๊บรู้สึกว่าแบบเราเป็นหุ่นที่แบบหายีนค่อนข้างยากอะและที่สำคัญเลยอะคือช่วงขาทุกคน อันนี้มันเป็นปัญหาของจิ๊บมากๆ ที่จิ๊บรู้สึกว่าหาแบรนด์ยีนที่แบบขามันยาวพอกับเราไม่เจอนะคะจนในที่สุดนะคะจิ๊บก็ลงล็อกมาที่ 4 ตัวนี้ที่เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆค่ะ แน่นอนว่าเขามีอีกหลายสีนะเดี๋ยวจิ๊บจะตามต่อเพิ่มแน่นอนอ่ะขอมาฝั่งที่มีหน้าร้านบ้างดีกว่านะคะเผื่อใครที่แบบอยากจะไปทดลองยีนก่อนซื้อก็ Merch อะไรเนี่ยเขาก็มีหน้าร้านนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันแบบ known for being online brand นะคะ ขอแยกกลุ่มกันก็แล้วกันเนาะเพื่อที่เพื่อนๆจะสามารถเลือกซื้อได้ง่ายขึ้น ตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นของ uniqlo ค่ะ คือจิ๊บเป็นแบบคนที่บ้า uniqlo มากทุกคน แต่ uniqlo จิ๊บจะมีปัญหาหนึ่งคือจิ๊บอาจจะไม่ค่อยเจอจีนที่ถูกใจค่ะทุกคน จิ๊บรู้สึกว่าทรงของเขาอ่ะมันไม่ค่อยเข้ากับทรงตัวของเรานะคะ แต่มันจะมีเจ้ารุ่นนี้เลยแหละที่จิ๊บรู้สึกว่าใส่มาแล้วมันยังดูดีนะคะ ปกติจิ๊บชอบใส่ยีนเอวสูงนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ของ uniqlo เป็นตัวแบบเอวธรรมดาเอวแบบกึ่งๆต่ำนะคะ ที่จิ๊บพอจะใส่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้ทำให้เราดูแบบ get ป้ะพอสะโพกมันกว้างแล้วแบบพอใส่ยีนต่ำๆแบบบางครั้งมันยิ่งทำให้ตัวแบบตรงเนี้ยมันดูตันๆมันดูกว้างๆนะคะ แต่เนี้ยจิ๊บรู้สึกว่าเป็นรุ่นที่ใส่ได้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยอะคือมันเป็นรุ่นที่แบบใส่แล้วสบายทุกคนทรงเขาอาจจะไม่ได้เป๊ะมากถ้าเทียบกับ2แบรนด์ที่จิ๊บแนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าจิ๊บรู้สึกมันเหมาะกับยีนที่เวลาเราอยากได้แบบลุคสบายๆแล้วไม่ได้หมายความว่าลุคสบายแบบแค่ aesthetic นะ แต่หมายถึงว่าลุคนั่งเองก็สบายเหมือนกันค่ะอ๋อแล้วก็ uniqlo นะคะ ถ้าสมมติว่าเทียบกับ2แบรนด์ที่จิ๊บแนะนำไปก่อนหน้านี้จิ๊บรู้สึกว่ายีนของเขาอะผ้าจะมีความแบบแข็งมากกว่านะคะ เนื้อผ้าของยีนเขาอะอาจจะไม่ได้ใส่สบายเท่ากับ 2 ตัวที่จิ๊บแนะนำไปก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันก็ใส่ได้แล้วจิ๊บก็รู้สึกว่ามันหาซื้อสะดวกนะคะ ต่อมานะคะขอมาที่ Pomelo กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ตรงขาของเขานะคะ มันจะมีลูกเล่นอย่างนี้จิ๊บก็เหมือนเดิมจิ๊บก็แบบเฮ้ยมันจะทำให้ขาดูตันหรือเปล่า แต่ว่าไม่จ้ะทุกคนจิ๊บจะชอบพวกยีนที่แบบเออสะโพกมันแบบใส่สบายนะคะ ก็มีความหนา ขึ้นมามากกว่า Uniqlo หน่อยนึงนะคะ ด้วยความที่ผ้าเขาจะมีความหนานิดนึงค่ะ เขาก็เลยจะเป็นยีนที่แบบทิ้งตัวได้สวยนะคะ ใครที่ชอบยีนที่มันดูมีความแบบเป็นทรงเป็นทรง แล้วก็แบบมีความฉุกๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำเลย ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นยีนที่พอจิ๊บใส่ทีไรนะ จะต้องมีคนคอมเมนต์มานะคะ หรือไม่ก็ทัก DM มาว่าพี่จิ๊บคะยีนของอะไรคะ อันนี้ยีนของอะไร มันคือตัวไหนนะคะ เป็นยีนของ H&M นะคะ จิ๊บอาจจำชื่อรุ่นไม่ได้ แต่มันจะเป็นรุ่นที่แบบมันจะมีเนี่ยตรงเนี้ยขาเขาจะมีความเก๋ มีความแบบตัดๆนะคะ พอใส่นะคะจะดูหุ่นดีมาก และด้วยความที่สีของเขามีความอ่อนอย่างเงี้ย จิ๊บรู้สึกว่ามันเป็นยีนที่ dress up dress down ได้สวยนะคะ พอมันมีสลิตอย่างนี้ตรงขาค่ะ เวลาใส่กับพวกรองเท้าผ้าใบอ่ะ บางครั้งมันอาจจะดูแปลกๆบ้าง ถ้าถ่ายรูปจากมุมข้าง ถ้าใส่กับพวกรองเท้าที่ไม่ต้องมีถุงเท้า อย่างแบบอาคาชูเอยหรือว่าแม้กระทั่งแบบพวกรองเท้าส้นสูงอ่ะ เจ้าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ใส่แล้วก็สวยมาก เพราะมันจะมีแบบ detail ตรงเนี้ยที่แบบโชว์ให้เห็นแบบเนี่ยรองเท้าสวยๆนะคะ หุ่นดีมาก มันเป็นตัวที่แบบเก็บได้แบบเป๊ะมาก ผ้าของเขาจะหนาน้อยกว่าตัว Uniqlo แล้วก็ตัว Pomelo นะคะ แต่ว่าก็จะมีความแข็งมากกว่าตัวของ Riley แล้วก็ Merge หน่อยนึงนะ แต่ก็ยังใส่สบาย เอาจริงๆทุกตัวที่จิ๊บแนะนำมาวันนี้ก็คือใส่สบายหมดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นยีนส์ที่เลือกมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราพยายามเสาะแสวงหายีนส์หลายๆตัวนะคะ จนได้มาเจอตัวที่เราถูกใจ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอวันนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย